เช้านี้อยากได้สกุชชี่จังเลยล่ะ จะไปขอคุณแม่หรือคุณพ่อก่อนดีนะ ท่านจะให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราไปคุยกับคุณแม่ก่อนดีกว่า ว่าคุณแม่นะพูดง่ายกว่าคุณพ่อเยอะเลย คุณแม่คะ คุณแม่คะ ว่าไงจ๊ะลูก คือเมโลดี้อยากได้สกุชชี่จังเลยล่ะ เห็นเพื่อนที่โรงเรียนเขามีกันเยอะ สกุชชี่หน้าตาเป็นยังไงลูก ก็จะเป็นคล้ายๆแบบฟองน้ำบีบๆค่ะ หนูอยากได้ค่ะแม่ แบบฟองน้ำบีบๆหรอคะ แล้วมันแพงไหมล่ะจ๊ะ ได้ข่าวว่าเขามาปรึกษาว่าอันตั้งห้าเจ็ดร้อย ใช่ถูกต้องอันตั้งห้าเจ็ดร้อย แต่ว่านายเมโลดี้ไม่ได้อยากได้แพงขนาดนั้น แค่ slow slow ก็พอค่ะ ต้องไปขอคุณพ่อก่อน ต้องไปขออนุญาตคุณพ่อก่อน ได้ค่ะคุณแม่ เลื่อน รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้สนุกจังเลย เอาไมเมโลดี้มายืนทำอะไรตรงนี้ล่ะ คุณพ่อ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ หนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ไมเมโลดี้เป็นอะไร ทำตัวแปลกๆ พ่อคะเมื่อคืนลูกได้พูดอะไรกับเธอหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อึ้งอึ้งอังอังอะไรก็ไม่รู้ ลูกมาขอสกุชชี่กับฉัน ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร สกุชชี่ไม่ได้หรอก ยังยังไงฉันก็ไม่ให้ ไม่ได้หรอก ฉันไม่ให้ซื้อยังไงฉันก็ไม่ให้ซื้อ มันแพงนักมากมากเลยนะแม่ แต่ว่าลูกเราอยากได้ ไม่เอาหรอกฉันไม่ให้ซื้อยังไงฉันก็ไม่ให้ซื้อ เธอนี่นะ เดี๋ยวฉันเข้าไปก่อนแล้วกัน กดตู้ เอ ที เอ็ม ร้านขายคะ ไม่ทราบว่าที่นี่มีสกุชชี่หรือเปล่า อยากซื้อให้ลูกสาวอันนึง อ๋อที่นี่ไม่มีสกุชชี่ค่ะ สกุชชี่นะต้องไปซื้อหน้าโรงเรียน โอ้โห ขอบคุณมากนะ เอามาวางเรียง มันเกะกะ โอ้โห ขอบคุณมากนะ คุยอะไรกัน จะซื้อให้ลูก กดตู้ เอ ที เอ็ม นายเมโลดี้จะซื้อสกุชชี่นะ ฉันจะด่าเลยเมื่อวาน กลิงกลิง เฮ้ยคิตตี้คิตตี้ ว่าไงจะมายเมโลดี้ คืออยากได้สกุชชี่เลยแบบเป็นหนอน ใช่ฉันก็อยากได้แต่จะไปขอแม่กับพ่อแล้ว ฉันจะไปกล้าคุยกับพ่อฉันแบบกลัว ฉันบอกแม่แล้วฉันยังไม่กล้าบอกพ่อ นักร้านขายสกุชชี่ โอ้โห ที่นี่ช่างใหญ่โคเหลือเกิน ร้านขายคะ ไม่ทราบว่าที่นี่มีสกุชชี่หรือเปล่า อยากซื้อให้ลูกสาวอันนึง ได้ค่ะคุณแม่ หนูอยากได้อันที่หนูยืนอยู่ค่ะ ได้ค่ะคุณแม่กี่บาทคะ กี่บาท ยี่สิบบาทค่ะ นี่ค่าตังเอาไปเลยค่ะ พ่อพ่อ ว่าไงจ๊ะแม่ คือแม่มีอะไรจะบอกล่ะ เรื่องอะไรจ๊ะว่ามาได้เลยจ้ะ คือแม่แอบไปซื้อสกุชชี่มาให้ลูกนะ ฮะอะไรนะ ไม่ได้นะแม่ มันแพงนะ มันตั้งห้าร้อยบาท แต่ว่าลูกเราอยากได้สอบได้คะแนนเต็ม เออซื้อก็ได้ ซื้อแบบไหนมาหรอ นี่ไง โอ้โห เล็กมากเลย เดี๋ยวแม่จะลองเล่นให้ดูนะพ่อ กดตัวลงไปแบบนี้แล้วก็เด้งออกมา แมว โอ้ย เอาใหม่นะพ่อใจเย็นๆ โอ้โห โอ้โห พ่ออยากได้มากเลย อะไรนะพ่อ ตอนแรกไม่ให้ซื้อตอนนี้อยากได้บ้างใช่ที่ไหน ลูกต้องดีใจแน่ๆเลย พ่อแม่ยังชอบเลย อะไรที่ไม่ดีก็ลืมมันไป ตั้งใจเริ่มต้นใหม่นะคะ ค่ะคุณพ่อ อาบน้ำชิงดิงชิงดิงชิงดิง พ่อพอลูกอาบน้ำเสร็จแม่จะเรียกลูกมาหลังบ้าน ลูกแม่มีของขวัญจะให้ อุ๊ยอะไรน่ะ ก็ลงไปดูที่ชั้นใต้บันไดของเรา โอ้โห สกุชชี่ สกุชชี่นี่อยากได้มากเลย หอมนุ่ม หอมนุ่ม นุ่ม นุ่ม เล่นสนุกมากๆเลย เราไปต้องไปขอบคุณคุณแม่คุณพ่อก่อนดีกว่า คุณแม่คุณพ่อคะขอบคุณมากเลยค่ะที่ซื้อให้หนู ค่ะ ลูกตั้งใจเรียนแม่มีของจะให้ ตั้งใจเรียนต่อไปนะ ค่ะคุณแม่ นุ่ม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  คืนนั้น My Melody ก็เอาแต่เล่นสกุชชี่ทั้งวันเลย จนเวลาผ่านไปไม่นาน